พี่แกงยังไงบ้างครับเราก็ได้ตาเขินนะเนาะใช่ไหม
เออเราได้แต่เขินไงเรา
แล้วตัวจริงเขินไหม
ท่านแน่ ท่านแน่ ไม่ต้องมีพี่แล้ว อ่ะแล้วคืออ่ะอันเนี้ยคืออ่ะด้วยความที่ซีเรื่องเนี้ยเรามีแบบเต้นด้วยใช่ไหมมีร้องด้วยอ่ะยังไงบ้างครับเพลงของเรา
ใช่ครับ ก็ตอนนี้ก็มีเพลงที่ออกไปนะครับจะมีเพลงแค่ที่แกงของผมแล้วก็เป็นเพลงของอาชีตเพลงชื่อว่าเกินกับเฟรนครับ
อืม
ยังไงบ้างครับเพลง
ก็เพลงก็เห็นอ่านจาก feedback มาแฟนๆก็ชอบกันครับว่าเออเพลงน่ารักมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีแล้วก็ขอบคุณมากที่แฟนๆชอบครับ
ครับผมว่าบอกเลยว่าเพลงเพราะมากครับแล้ว คือทุกคนเนี่ยตั้งใจร้องมากนะ ใช่บอกเลยว่าอัดกันแทบตาย
จริงอันนี้จริงครับแค่ที่แกงเอาไป
ใช่ไหมเออ
4 ชั่วโมงประมาณ4 ชั่วโมง
ใช่ใช่
นี่คือครั้งแรกที่แบบเข้าห้องอัดของทั้งสองคนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
แล้วแบบอ่ะเรารู้สึกว่าแบบเนี่ยระหว่างการแสดงกับการร้องเพลงเนี่ยอันไหนยากกว่ากันสำหรับเรา
ผมรู้สึกว่า ยากทั้งคู่ครับผมเพราะว่าการแสดงก็จะยากเรื่องfeeling อารมณ์อะไรเงี้ยการร้องเพลงก็จะมี
อืมใช่
feeling ด้วยสมมติว่าแบบว่าเราร้องเพลงมันแบบว่ามันต้องใส่อารมณ์เข้าไปนั้นใส่ story เข้าไปในเรื่องราวนั้นก็รู้สึกว่ายากกันคนละแบบครับแต่ก็สนุกทุกแบบเหมือนกัน
พี่เชียร์ครับ
ใช่เหมือนกันครับเพราะว่ามันก็คนละแบบอะครับอย่างร้องเพลงมันจะเป็นการใช้แบบ ใช้เสียงของเราครับเป็นการออกเสียงอาจจะมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ว่าการแสดงเนี่ยมันคือ อารมณ์ล้วนๆแล้วก็ ท่าทางมันต้องโฟกัสหลายอย่างครับมันก็ยากคนละแบบเหมือนกันครับ
ว่าอันเนี้ยตอนเนี้ยอ่ะซีรีส์เรามาถึงแบบอ่ะเกือบเกือบจะกลางๆเรื่องแล้วเนาะก็เริ่มเข้มข้นมากขึ้นเราก็มีเริ่มมีอีเวนต์มากขึ้นแฟนๆ
ใช่
ครับ
เราก็แบบเริ่มมากขึ้นแล้วเรายังไงบ้างครับรู้สึกแบบ ตื่นเต้นไหมแฟนๆไปรอเราเยอะเลยนะตามงาน
เราตื่นเต้นครับแบบว่าตอนนั้นที่งานหนังสืออย่างเงี้ย
ครับ ใช่คิดว่าจะไม่เยอะขนาดนี้แต่ว่ามากันเยอะมากแบบตกใจมากแล้วก็ดีใจครับตื่นเต้นด้วยที่
ที่มากันเยอะขนาดนี้ก็จะเก่งกันตอนนั้นจะไปเห็นดูดีว่าแต่เราจะทำตัวไม่ถูกแต่เราจะแบบอ่ะครับสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ย
มัน ใช่ ใช่ใช่
ความหน้าใหม่ของเราอะเนาะ
ใช่แล้วก็แบบว่าเราคือเราไม่รู้เราจะแบบ ยังไงดีสวัสดีครับเอ๋ใช่
ครับ อืม
แต่ก็แบบอ่ะเราก็คือมาถึงแบบอ่ะกลางๆเรื่องอย่างเงี้ยมีอะไรจะ spoil สักนิดไหมว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างล่ะให้แฟนๆติดตามซีรีส์ของเราหน่อย
ครับ
เอาก่อนเลยก่อนเลย
บอกเลยว่าหลังจากนี้คือครบรสจริงแล้วก็เข้มข้นครับแล้วก็ความหวานเนี่ย บอกเลยว่า พิเศษใส่ไข่สองฟองครับ
อ่า
อ่ะ
อยาก spoil เหมือนกันแต่ว่า น่าจะโดน <laughs> ผมบอกเลยว่าหลังจาก EP นี้เนี่ยเป็น EP ที่แบบว่า ว้าวหู
อืม
อย่างนั้นเลยครับผม
เอาเน้นไปทางว้าวกับหู
เรามา
ว้า
เนาะ
หูกันเพราะว่า
ว
เออ
พูดมากไม่ได้เดี๋ยวมันนั่นไง
จะได้ไม่ เดี๋ยวมันเพราะผมเป็นคนแบบหลุด
เดี๋ยวมันไม่ว้าวจริงใช่ไหม
เดี๋ยวมันไม่ว้าวจริงใช่ควรจะแบบอาจต้องว้าวจริง
อืม อ่ะโอเคอ่ะถ้างั้นฝากแฟนๆเลยครับซีรีส์ของเรานะคะอ่ะ
ๆได้
ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องแค่ที่แกง Only Boo นะครับทางช่อง GMM 25 เวลา 2 ทุ่มครึ่งครับผมทุกวันอาทิตย์และรับชมพร้อมกันทาง YouTube GMMTV Official ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะไหนๆอ่ะฝากเพลงสักนิดนึงร้องให้พี่ฟังสักท่อนหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับ
สองคนอ่ะ
รู้ว่าเรียกที่รักเธอก็คงไม่ชอบต้องหาคำอื่นมาแทนคำไหนที่แทนคำว่ารักเอาชื่อพี่เข้าไปแทนที่รักก็คือที่แก อยากเป็นที่รักแต่คงเป็นได้แค่ที่แก
เออ
ขอบคุณครับ
ตบมือตบมือกล้องโอเคค่ะเรียบร้อย